คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบระเบิดเบี้ยงอหกขึ้นมางอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่เม็ด เพื่อเล่นแต้มโพรงกระรอกครับ ยอมเสียสองเบี้ยคว่ำแลกกับเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินต่อ คู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยนะครับขึ้นมากิน จังหวะนี้ถ้าหากคู่ต่อสู้ใช้ม้าไปกินนะครับผม อาจารย์นกกระจิบท่านอาจจะส่งเบี้ยนะครับขึ้นมาคร่อมม้า ซึ่งจะทำให้ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องเสียสักหมากนะครับ ต้องแก้ด้วยการนำม้าไปตัดโคนนะครับก็ต้องเสียเปรียบสักหมาก จังหวะนี้คู่ต่อสู้ เลือกที่จะไม่กินเบี้ยครับเลือกถอยม้ากลับมา ก็ถือว่าเป็นรองแล้วนะครับตอนนี้เป็นรองเม็ดนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาผูก คู่ต่อสู้ละลายโพรงนะครับด้วยการส่งเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ย คู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาครับ ถ้าคู่ต่อสู้ใช้ม้าไปกินนะครับ เม็ดจะมาคร่อมนะครับผมก็จะบังคับให้ม้าต้องกินตัดโคนเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นจังหวะนี้คู่ต่อสู้ เลือกที่จะนำม้านะครับบุกขึ้นไปแลก จะกินเม็ดด้วยนะครับ อาจารย์นกกระจิบท่านมองเห็นว่าม้าตัวนี้นะครับเป็นตัวเก่งนะครับเป็นตัวอันตรายนะครับจึงตัดสินใจกินแลกออกไป เบี้ยตัวนี้นะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมา จ่อห้า ถือว่าเกมนี้อาจารย์นกกระจิบเป็นต่อเม็ดนะครับผม ได้เปรียบทางหมากนะครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาตั้งแท่นครับที่คอห้า คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาคอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาบุกนะครับเกาะกินเบี้ยริม ความเป็นมือนำอยู่ที่หมากดำนะครับผม การเป็นมือนำทำให้ได้เปรียบในการบุกโจมตีคู่ต่อสู้ก่อน จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกที่จะผูกเบี้ยริมครับ อาจารย์นกกระจิบท่านดึงโคนไปใช้งานนะครับ โคนตัวนี้ซึ่งติดนะครับขึ้นมาไม่ได้ถอยลงไปครับ เรือมาผูกโคนไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอเจ็ดครับ คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นยอสอง อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมา สกัดไว้นะครับไม่ให้โคนตัวนี้ขึ้นไป พอถึงจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนแลกเบี้ยกับเม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับผม คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาขอไข่หนึ่ง อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดกินโคน คู่ต่อสู้ใช้เรือขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้าไปไล่เรือ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกถอยโคนมาไล่ม้า เหมือนจะพลาดนะครับผม เพราะว่าโคนจะอยู่ตรงกับเรือนะครับ ถูกม้าเปิดรุกครับ ขุนขึ้น เรือมากินโคนฟรีครับผม คู่ต่อสู้นำเรือมาจะกินม้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านรุกแลกเรือเลยครับ คู่ต่อสู้กิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามากินครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือกินแลก อาจารย์นกกระจิบถอยม้านะครับ กินเบี้ยรุก ขุนขึ้น ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปนะครับในเกมนี้ เพราะว่าตกเป็นรองโคนสองตัวนะครับ บวกเบี้ยอีกนะครับผม